เพราะว่าเราทำงานคือเอาเอาเอาตามความจริงเลยสภามัน มันมีไว้เพื่อดูแลอะเข้าใจฟีลว่าอยู่
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ฟังเราเขากดขี่เรา ก็เชิญเลยครับ ระเบิดสล็อตทิ้งไป
ตามมาครับ
แก๊งไหนกล้าไปทำเขาอ่ะ
ใช่เพราะเขากลัวแบบโดนตาม
โดน
เรามี
ตามเช็ดที่รังอ่ะ
ใช่
เรามีทุนนี่เรามีทุนนี่ใช่ไหมล่ะ
ไม่เราเรามีทุนเรามีของให้เขาครับแต่ว่า
ใช่ครับ
ผลสุดท้ายอ่ะเหมือนแก๊งน้อยๆเขายังกลัวการที่แบบพอทำแก๊งนั้นปุ๊บแก๊งนั้นจะมาทำเขาคืนตามหลังอย่างเงี้ยลุง
ก็ข้อบังคับสิ ข้อบังคับสิว่าให้เขาถ้าเกิดว่าเขายอมถ้าเกิดว่าเขายอมก็จับเขาเซ็นสัญญาเลย ใช่ไหมล่ะรายละเอียดก็ตามที่เราต้องการเลย ถ้าเขาเซ็นยอมก็คือจบ ถ้าเกิดว่าเขาเอาเขาเอาเรื่องอีกก็ระเบิดสล็อตอีกแล้วก็โดนอีกเรื่อยๆ
แล้วนี้เราไปไหนกันน่ะ
เดี๋ยวลุงกำลังจะไปเช็คเลเบล
เราเราจะไปไหนกันหรือน่ะ
จะไปเช็คเลเบลนะแล้วเดี๋ยวจะแวะแวะไปดูที่ขุดหินกันแล้วกัน
เออเออเออ
<laughs> ขึ้นมานั่งดีๆดิไอ้จุน
ไอไอไอตุ้งตุ่นเนี่ยวันหัวเนี่ย ลุงมีคนจากโลกอนาคตมาด้วยอ่ะ เขาน่ารักกันมากอ่ะ
อือฮะตอนนี้เขาเขาเขามาเป็นสภาฝึกหัดแล้วนะรู้ยัง
หนูแต่หนูอยากไปเลยอ่ะ จริงเหรอ
ใช่
ลุงจับเขาเป็นสภาเลยเหรอ
คือเขามาขอเขามาขอขอแบบเผื่อเขาจะช่วยเราได้ไง
ให้เขาเป็นหน่วย โอ้ยเขาเป็นหน่วยอนาคตหรือเปล่า
เขาเป็นสภา ฝ่ายเจรจาให้ตำรวจเขา
จริงเหรอ
ถูกถูกถูก
เขาใจะเย็นเหรอ
เขาใจเย็นไหมเขารู้จักพูดมาโอ้โห
เออรู้จักพูดจริงๆ
อะไรอ่ะ
หมู่มวลประชาชนเมืองนี้ไม่ไม่ฟาร์มก็ ก็ตีอ่ะลุงก็รู้
แค่รถตั้งเยอะคนแม่งน้อย มันขับมาคนละสองคันเปล่าวะ
<laughs>
โดนโดนลูดหรือเปล่าลุง
เออ
มีนะมีนะคนโดนลูดอ่ะ
ไม่แต่เวลานี้มีด้วยเหรอครับ
และอยู่เป็นไงบ้างที่นู่น
ที่นู่นนะครับ
มันไหม
อืมไม่ไม่เท่าไหร่ครับลุงแต่ว่าเมื่อวานมีเรื่องนิดหน่อยนะครับ
ฮะ
ใช่เหมือน
ทองสุกดื้อครับ
อืมเหมือนไม่ใช่ไม่ใช่ทั้งแก๊งนะครับแต่มีเหมือนมีสมาชิก ในแก๊งเขา ทำร้ายสสภาครับ
อ๋อ
ใช่ที่นี่มีไหมครับลุงอะไรแบบเนี้ย
เออส่วนมากจะเป็น ไม่รู้มากกว่าว่าเป็นสภาเพราะว่าบางที
อืม
สภาใส่เกาะอะไรอย่างเงี้ยเขามองไม่ทัน
แต่อันนี้เขารู้ว่าเป็นสภา
อ่า
อ๋อ
อยากเกิดก็เปิดมา
ถูกจุน แล้วเป็นไงแล้วจบยังไงอะ
ยังไม่จบเลยครับ
จบที่เธอ
คือเมื่อวานเมื่อวานเจตือจัดไอเนี่ยแค่แค่ feel feel เหมือนปะ เหมือนเหมือนกับ อยากอยากจะอยากจะรู้ว่าเขาแน่จริงหรือเปล่าอะครับ ก็เลยไป ไปสถานที่ที่คือ
ที่เกิดเหตุ
ใช่เอาหนูเล่าตั้งแต่แรกเลยได้ไหม คือเขาคุมคุมคุมไอเนี่ยคุมร้านอะอ๋อโอเคครับ
งั้นเราจอดจอดรถคุยกันดีกว่า นี่เราจะเลือกหินที่เหมาะกับจุนที่สุด หินโหนก
โอ้
ทำไมทำไมอะครับ
ขอบคุณนะลุง
เพราะจุนมันดูเป็น
รู้สึกดีสุด
เหมือนเป็นไดโนเสาร์ว่าเหมือนก็อดซิลล่าพ่นไฟ
ๆไม่นะอันนี้ปฏิญาณตัวเอง
อ่ะ
อ่า หินของจุนทำไมเราต้องมาคุยกันที่หินของจุนด้วยครับเนี่ย
<laughs>
เพราะว่าวันนี้เป็นวันของจุน เนื่องจากว่าเป็นวันที่จุนไม่แหกปาก
อ่าวันเกิดเหรอ
สุขสันต์วันของจุ้น
วันวามาก
ถูก
ใช่เหรอ
ไหนเหล่ามาสิ
ไม่ใช่
อืมอืมคือว่ามันมัน มันมีแก๊งคุมคุมจุดงานนู่นนี่นั่นนะครับไม่ให้แก๊งอื่นทำเพื่อให้แก๊งตัวเองทำอย่างเงี้ยแล้วพอเหมือนน่าจะมีสภาพี่สภาเขาไปแค่ไปลองดูอะครับไปลองงานเราไม่รู้ว่าจุดนั้นมีคนคุมอะเขาก็ไปทำของเขาปกติแล้วก็มีคนเข้ามาทำร้ายร่างกายเขาแล้วก็เหมือนเหมือนมีปากเสียงกันนิดหน่อยอะครับแบบพี่สภาเขาก็ไม่ได้พูด พูดจาแบบแย่ๆอะไรนะครับแต่ที่เขาจำได้เขาบอกว่ามีมีพูดกันว่าอันนี้ไม่รู้หรอครับอันนี้สภาไม่รู้หรอครับว่าที่นี่ผมคุม แล้วแล้วเขาก็ถามว่าถามกลับว่าแล้วแล้วมันแล้วจะเคลียร์กันยังไงดีครับเขาก็บอกว่าจ่ายมาสองแสนอย่างเงี้ยครับ
เรียกเงินสภาด้วย
ใช่แล้วเขาแล้วแล้วสภาก็เลยบอกไปว่ามาก
ใช่
จื้อ
ไปไหมแล้วหลังจากนั้นก็ รู้ตัวอีกทีก็คืออยู่โรงพยาบาลแล้ว
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วแล้วเคลียร์กันยังไงอ่ะ
โอ้ยยังไม่ได้อันเนี้ยยังไม่ได้เรียกเรียกเคลียร์เลยครับเมื่อวานคือไปที่ไปที่หน้าร้านแล้วก็เหมือนกับ ตามหาคนที่บอกว่าเป็นเจ้าของร้านร้านนั้นนะครับแต่ก็ไม่มีคนมาประมาณเนี้ยครับ แล้วก็ เมืองก็ไฟดับก่อน
อืม
แบบว่ารอหลายชั่วโมงมากครับลุง
แต่ของเรามีอาวุธหรือยังอ่ะ
ยังครับยังไม่มีอาวุธ เหมือนเหมือนตอนเหมือนเมื่อวานคือเจตือเขา อยากอยากจะให้รู้ว่าเขาก็ก็ไม่ได้แน่จริงขนาดที่ว่ามาหาเรา ตรงๆต่อหน้าครับทั้งทั้งที่มันก็รู้กันอยู่แก่ใจว่าใครเป็นคน ใครพวกไหนที่ทำอะครับ
แล้วเราระบุตัวไหมว่าใครเป็นคนทำเรา
อืม อืมเขาจำจำไม่ได้ครับแต่รู้ว่าเป็น
เขา
เป็นคนจากแก๊งแก๊งหนึ่งอะครับ
อ๋อ เป็นคนจากแก๊งแต่เรายังไม่รู้ใช่ไหมว่าแก๊งไหน
รู้ครับรู้รู้
รู้ครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะว่าเขาสลบก่อน
อุ้ยทำไมเรายืนพร้อมกันเลยอะครับ
อืม มัน cancel มัน cancel
Cancel emote
แต่ละคน
อุ้ยโอ้
อันนี้เขาถึงขนาดเรียกเงินสภาเลยเหรอ
ใช่ครับใช่คือหนูก็คิดว่ามันควรจะมีบทลงโทษเพราะว่ามันก็หนักหน่วงอยู่นะอย่างเมื่อวานคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่แค่ไปไปยืนเฝ้าร้านกันนะครับแต่ว่าเขามันเหมือนมีปากเสียงกันในในทวิตด้วยครับ ประโยคนึงที่หนูจำได้ขึ้นใจคือขยะ
มี
มี
ฮะ
อำนาจ
อำนาจแต่ไม่มีสมอง
ใช่แล้วก็แบบประมาณว่า มีคนถามว่าสภาอยู่ไหมครับแล้วเขาก็ตอบแทนพวกหนูว่า อะไรอะวันๆก็ไม่เห็นทำงานอะไรกันอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่ตอนนั้นพวกหนูประกาศปิดสภาไว้
เราไปขอนี่สิ เรามีปืนไหม
ไม่มีครับ
อ๋อแล้วเราเราไม่เคยขอเหรอ
เห็นปู่บอกว่าเร็วๆนี้ครับแต่ยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่
เราควรมีปืนนะเพราะว่า สภามันมีงานยุ่ง มากกว่าจะไปฝึกทีมไฟท์อ่ะเราเข้าใจใช่ไหม คือสภาเราเน้นการทำงานมากกว่าต่อสู้ไงเราก็ควรจะต้องมีนะในกรณีฉุกเฉินที่มันต้องใช้จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าเขาเรียกเราเรียกเงินเราอย่างนี้แสดงว่าเขาแบบ เขาไม่ได้ให้เขาไม่ได้ให้ความเคารพอย่าว่าแต่ให้เกียรติเลย
ใช่ครับ
ไม่มีความเคารพไม่มีให้เกียรติกันด้วย แล้วเรามีแนวทางจัดการไหมอ่ะ
เหมือนเหมือนเมื่อวานอะยังยังไม่ได้ไม่ทันคุยกันเลยอะครับเหมือนเหมือนกับเจตือบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอ รอเมือง เมืองเปิดอย่างเงี้ยครับแล้วเรา จะมาคุยกันอีกทีว่าเรื่องเนี้ยคือคือแค่มันมันเคยมีเหตุการณ์หนึ่งกับอีกแก๊งหนึ่งครับที่เขาพูดพูดจาต่อต่อหน้าเราอันนี้มันเป็นแค่คำพูดนะครับแต่แต่เหตุการณ์นี้มันเป็นทั้งคำพูดทั้งการกระทำอะครับหนูว่ามันน่าจะต้องหนักกว่าแก๊งแก๊งก่อนหน้าเนี้ยครับ
อือฮึ อันนี้หลายรอบหรือยังสำหรับคนที่อันนี้คือเขาแทงสภาด้วยเหรอ
แทงครับแทง
แทงไปสองคน
อุ้ย แทงแล้วเรียกเงินอีกสองแสน
เออเหมือนเหมือนกับน่าจะเรียกเงินก่อนครับแต่ว่าสภาบอกว่าเยอะไปไหมอย่างเงี้ยครับ
เลเวลมีอะไรนี่
แล้วเขามาเรียกเงินสภาเพราะสภาไปทำอะไรอ่ะ
งัดลา
งัดร้านเขาครับ
ฮะ
แต่ว่าเหมือนก่อนก่อนนี้ไปคือไปขายจุดห้าของเขามาด้วย
สสภางัดร้านได้เหรอ
ก็ออกเวรไงครับก็
ออกเวรครับลุง
เป็นประชาชนก็ฟีลเหมือน
อ๋องานดำปกติใช่ไหม
ใช่ก็ทำงานดำปกติเพราะ
ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่าออกเวรแล้ว
เออมันเคยเกิดที่นี่มันเคยมีเหมือนกันนะ
แล้วตอนนั้นทำยังไงเหรอครับ
ตอนตอนนี้ไม่ได้แล้วเหรอครับ
เออ ไม่คือสภาทุกคนเขาวุ่นเกินกว่าจะออกไปทำงานดำไงที่นี่
อืม
ใช่เมื่อก่อนเขาก็แต่ว่าเขาก็เลือกที่จะคุยนะเขาก็เลือกที่จะเจรจาก็มีเนี่ยแหละมีปัญหากับ เสื้อดำกับเสื้อเสื้อขาวกับเสื้อแดงที่เนี่ยแหละทั้งดูไว้ทั้ง เอ็น ที อาร์ เมื่อก่อน แต่เขาก็มาคุยนะมาคุยปกติ
อืม เลือกที่จะคุยใช่ไหม
เพราะว่าใช่เขายังให้เกียรติสภาไงก็คือเขาก็ปล่อย ถ้าเป็นสภาเขาก็ไม่ยุ่งเลยคืออะไรก็ตามที่ถ้าเกิดสภาไม่ได้ทำผิดเขาก็ไม่ยุ่งเลย แต่ถ้าเกิดเป็นลุงนะลุงแนะนำให้ระเบิดสล็อตทิ้งไปแล้วให้เขาไปขึ้นใหม่ ถ้าเขาทำอย่างเงี้ย คือตอนนี้อะไรคือถ้าเกิดว่าเขาเลือกที่จะ รีดไถสภา ขนาดนี้คือ มันควรจะต้องระเบิดสล็อตทิ้งแล้วถ้าเป็นลุงนะ
ครับแต่ว่าหนูหนูก็ทำอะไรมากไม่ได้ครับก็ต้องต้องฟังผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาด้วยอะครับ แบบ ผู้ เจ๊ตือคนคนที่แบบเขาคุมคุมอยู่ใช่ต้อง
อ๋อ
แต่ว่าอะไรแบบเนี้ยคือไม่ตบไม่ตีก็ไม่เคยดีขึ้นเลย
ความจริงไม่ต้องตบตีก็ได้ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีอาวุธพร้อมที่จะไปลุยกับเขานะ เพราะว่าเราทำงานคือเอาเอาเอาตามความจริงเลยสภามัน มันมีไว้เพื่อดูแลอะเข้าใจฟีลว่าอยู่
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ฟังเราเขากดขี่เรา ก็เชิญเลยครับ ระเบิดสล็อตทิ้งไป ให้เขาเจ็บ เพราะที่นู่นได้สล็อตยากนะ
ระเบิดสล็อตนี่ ระเบิดสล็อตนี่ก็คือเหมือนเหมือนกับยุบอย่างเงี้ยเหรอครับ
อ๋อยุบแก๊งเชิญยุบแก๊งได้เลยครับแล้วก็ไปขึ้นมาใหม่ถ้าอยากอยากเป็นแก๊ง
อืม
ก็ถ้าเป็นลุงนะถ้าเป็นลุงลุงระเบิดสล็อตทิ้งเสร็จปุ๊บฮะมันก็จะมีเพนอะไรของสภาที่เขาห้ามใช้ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับ
ลุงก็จะส่งไปเลยอ่าชั่วโมงนี้แก๊งไหนเข้าไปทิมมาอีกชั่วโมงแก๊งไหนทิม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 มีแก๊งกี่แก๊งอ่ะ
โอ้
เอาแก๊งที่เหลือทิมเข้าไปเรื่อยๆเลย จนกว่าเขาจะยอมอะครับ
โว
ไม่ต้องเสียเยอะด้วย
แต่มันเป็นเรื่องยากอะเลยครับเหมือนเหมือนกับถ้าถ้าทำอย่างนั้นจริงๆเหมือนแก๊งคือ ไม่หนูกลัวจะไม่มีแก๊งไหนทะทำอะครับ
แก๊งไหนกล้าไปทำเขาอ่ะ
ใช่เพราะเขากลัวแบบโดนตาม
โดน
เรามี
ตามเช็ดที่รังอะ
ใช่
เรามีทุนนี่เรามีทุนนี่ใช่ไหมล่ะ
ไม่เราเรามีทุนเรามีของให้เขาครับแต่ว่า
ใช่ครับ
ผลสุดท้ายอ่ะเหมือนแก๊งน้อยๆเขายังกลัวการที่แบบพอทำแก๊งนั้นปุ๊บแก๊งนั้นจะมาทำเขาคืนตามหลังอย่างเงี้ยลุง
ก็ข้อบังคับสิ ข้อบังคับสิว่าให้เขาถ้าเกิดว่าเขายอมถ้าเกิดว่าเขายอมก็จับเขาเซ็นสัญญาเลย ใช่ไหมล่ะรายละเอียดก็ตามที่เราต้องการเลย ถ้าเขาเซ็นยอมก็คือจบ ถ้าเกิดว่าเขาเอาเขาเอาเรื่องอีกก็ระเบิดสล็อตอีกแล้วก็โดนอีกเรื่อยๆก็ถ้าเกิดว่าเขาทำอย่างนั้นนะ โอ้ยไม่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 ผมคุยผมทำ story คุยกับหลานเฉยๆครับผมไม่อยากยุ่งครับ
เขาเป็นเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
ว้าว้าว้าแต่ว่าลุงไม่ได้เข้าไปนู่นเลยนะ
ครับ
ก็จะเข้าไปอยู่
หนูยังไม่ได้ส่งรูปที่ลุง ลุงบอกให้ส่งให้เลยอะ
รูปอะไรอ่ะ
รูปที่ลุงมาถ่ายหน้าสภาครับลุงบอกให้ให้ส่งด้วยนะ
รูปที่วันนั้นลุงเข้ามาหาพวกหนูวันสุดท้ายน่ะ
อ๋อ ลุงว่าจะเข้าไปอยู่แต่ว่ามัน มันวุ่นวายงานมันยุ่งมากเลยอะแล้วช่วงเดือนนี้นี่คือแบบอ้วกอะ นอนเช้าตลอดหกโมงตลอดเลย
ลุง ลุงก็ทำงานฝั่งนี้ให้เสร็จแล้วลุงก็ไปพัก แบบว่าคิดถึงก็ค่อยไปหากันที่นู่น
แต่ก็เจอ
ถ้ามันไม่ทัน
ให้หลานมาดีกว่าให้หลานมาดีกว่าเพราะว่าอยู่นู่นลุงแบบดูแลไม่ได้ไงอยู่นี่ลุงยังดูแลได้
ใช่ ใช่ ถ้ามันไม่ทันใจเดี๋ยวพวกหนูมาหาเอง
ใช่ถ้าเกิดสมมติลุงไปอ่ะลุงก็ต้องลำบากกระเป๋าตังค์พวกเองลุงก็เลยแบบไม่ค่อยอยากไป จริงไหมล่ะอายุใจรักหน้าซีดหมดอะเวลาลุงไปอะ
ไม่ให้ลุงได้เสมออ่ะ
ลุงอยู่นี่ลุงก็แบบ เฮ้ยน่ารักที่สุดเลยหลานเลิฟ ไม่เหมือนหลานบางตัว
แค่ลุงขอ
อ้าว
ให้เรือไปแม่งก็เอาไปให้คนอื่น
ลุง ไม่ลุงเงินเหลือหนึ่งพันหนูยังให้ติดตัวไปซื้อข้าวนะ
อยู่
น่ารักไอเด็กเหี้ย
พออยู่แฟมก็ก็คอยดูแล ใช่สิแต่มันนอกสายตาแล้วมันหลานนอกสายตา
คนนอกสายตา ของเธอ
ก็วันนั้นลุงลุงไปเอาง่ายๆนะ ยูกับรักจะฟังนะลุงไปหน้าบ้านดูไว้ใช่ไหมเห็นไอ้จุนยืนคุยกับผู้ชายอยู่แม่งไม่เอาลุงเลยสักบาทแล้วเป็นอย่างเงี้ยสองสามรอบแล้ว
ไม่ ลุงขอโทษหนูคือหนูไม่ได้สังเกตจริงๆลุงบางทีอะ
เห็นปะล่ะแล้วคือ
เพราะว่าสายตา
รถ
เออ
ของจุนมันมีแต่คนคนนั้นเหรอ
อยู่นอกสายตา
ถูก
ไม่มีรถอาสามสองสามสี่สุลต่านยังแยกไม่ออกเลยประเด็นน่ะ
จุนหรือจริงๆเองต้องหาหาสาวให้ลุงอะลุงจะได้แบบไม่เหงา
นี่หนีไม่ฟุ้งซ่านเนาะ เออ
แม่ลุงแล้วลุงกับพี่บ้านนี่สรุปเป็นยังไงอะ
เขาไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลย ลุงก็เลยคิดว่า
พอเหรอ
มัน ฮะ
ลุงเหรอ
ลุงเป็นอย่างนี้อยู่เลยแหละถ้าเกิดว่าสมมุติแบบลุงลุงยอมรับความจริงไงอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ก็คือเป็นไปไม่ได้
อุ้ยลุงจริงครับ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
จะไปฝืนก็ทุเรศตัวเอง ถูกต้องไหม
อันนี้พูดอีกก็ถูกอีกครับ
เราเราก็แค่เล่นให้มันแบบ เล่นให้มันสนุกก็พอ
ใช่ครับ จัดการความรู้สึกตัวเองครับอยู่ในที่ที่เราควรอยู่ ถ้าอยู่แล้วมัน
พี่โอบอกลุงเหรอ
บอกตัวเองเนี่ยแหละครับสถานการณ์เดียวกัน
อยู่นอกสายตา
แล้วเราเคยคิดจะร่วมแก๊งอะไรบ้างไหมเนี่ยพวกเราสองคนเนี่ย ไอ้จุนเดี๋ยวก็ไปอยู่ บี จี แล้ว
ใช่เหรอครับจุน
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
จนจะเข้าบีจีเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวจะเข้าสภา
ไม่รู้เลยครับลุง
สภาเด็กอ่ะเดี๋ยวจะเข้าสภา
ใช่ political คิดอะ
ใช่เหรอครับมีมีกี่คนแล้วครับ
ใช่ political คิด
ไม่มีมีจุนคนเดียว
มีเบบี้ก้อนคนหนึ่งเบบี้ก้อนน่ะลุง
เออเบบี้กอนมีจุนจานเวน นรกของกู
น่ารัก น่ารัก
ไม่ถ้าลุงไม่มีจุนลุงก็เหงานะ
อืม แต่วันนั้นเออวันนั้นก็เจอไอ้นี่นะ เจอเขาเขาเป็นเขาน่าทำแก๊งอยู่ที่นู่นด้วยใช่
ใช่ครับ
ชื่อชื่ออะไรวะแป๊บนึงนะ นึกชื่อไม่ออก เขาอยู่เจอที่นี่เหมือนกันชื่อ แป๊บนึงนึกไม่ออกเป็นพ่อใครสักคนหนึ่งนี่แหละ
พ่อใคร
เขาอยู่ทองสุกอ่ะเขาชื่ออะไรวะชื่อไทยๆหน่อยอ่ะ
ครูอ้วนพี่
ไม่
ไม่ใช่
ใหญ่โต
เอกเหรอ
ใหญ่โตใหญ่โตใช่ใช่
ลุงแหลม
ใช่ใช่เจอคนชื่อใหญ่โต อยู่หน้าบ้านดูไว้
มโหฬาร
แต่แต่พี่ใหญ่โตนี่เขาเป็นผู้ใหญ่นะคะพูดจาดี
ใช่น่ารักมากเลย
ใช่ใช่ แต่แต่แต่คือไม่รู้ว่าคนที่ที่แทงอ่ะคือใครไงครับน่าจะเป็นเด็กๆในแก๊งเขา
อืมก็แสดงว่าผู้ใหญ่น่ารักหมดใช่ไหมแต่อ้วนอ้วนกับ
อันนี้ไม่รู้อะค่ะ
เคยเคยคุยกับคนชื่ออ้วนกับ ใหญ่โตอ่ะน่ารักทั้งคู่เลยนะ
โอ้พี่อ้วนน่ารักครับแต่เมื่อวานไม่น่ารักเลย
ใช่ ใช่เมื่อวานไม่น่ารัก
ทำไมอ่ะ
เมื่อวานเขาต่อทวิตด้วยนะ
ฮะเขาตอบทวิตเป็นสิ่งที่ดีนะมันเป็นมารยาท
เฮ้ย
ไม่ใช่แบบมันเชิงลบอะลุง
อ๋อเขาเขาว่าเหรอ
นิดนึงครับ
feel feel แบบแซะแซะนี่แหละครับ
อืม แล้วเป็นไงเรา เราไหวใช่ไหมพวกเราอะเด็กๆเหนื่อยไหม
ชิลๆครับชิล
ไหวชิว
แต่ว่าก็กำลังค่อยๆโตแล้วนะที่นู่นอ่ะใช่ไหม
ๆเขา เขาเขาให้ทำอะไรก็ทำหมดอะครับ
ลุงก็พอได้ยินข่าวมาบ้างว่าก็มีการพูดคุยมีการใช้คำว่าพูดคุยเยอะ ใช่ไหม เจรจาเยอะไปหน่อยไกล่เกลี่ยเยอะไปหน่อย
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
ใช่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวเราก็จะได้ข้อสรุปเองแหละกับชีวิตเราอะ ว่าสุดท้ายแล้วอะเราคุยกับทุกคนไม่ได้เว้ย
ครับ
พอทุกอย่างมันโตขึ้นอะ เจรจาคือทางเลือกแรกเว้ย สุดท้ายแล้วอ่ะกำลังก็ไม่ใช่ทางออกนะ ทางออกคือเราก็ต้องทำให้เขารู้ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเวลาเขาเดือดร้อนอ่ะเราก็เป็นคนช่วยเขาเนี่ยแหละ
ครับ อืม
เราอยู่เพื่อให้เขารู้ว่าเราอยู่เพื่อช่วยเหลือเขาแล้วเขาก็จะเคารพเราเอง
อันนี้ก็จริงครับ
ใช่ลุงใช้เวลานานมากเลยนะเป็นปีน่ะ ตอนแรกแรกๆก็นั่นอ่ะคุยยาวเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง หลังๆคุยไปไม่ได้อะไรครับผมเพราะการพูดคุยไม่ได้เปลี่ยนคน เองเข้าใจใช่ไหมยู
ครับลุง
ใช่การพูดคุยไม่ได้เปลี่ยนคนเราให้เขารู้ดีกว่าว่าเราอยู่เพื่ออะไร นั่นแหละเขาเขาถึงจะเห็น
อยู่เพื่อกินครับ
หนูรู้เลยหนูรู้
ค่าเรา
อยู่เพื่อกินไม่ได้กินเพื่ออยู่
เลย
จริงแต่ตอนนี้ก็
อย่างจุน
ใช่
หิวอีกแล้วไอสัตว์เอ้ยกินอะไรดีวะ
หนูรู้เลยหนูจะอยู่เพื่อเกาะลุงกินตลอดไป
อย่างจุนนี่อยู่เพื่ออะไรครับลุง
อยู่เพื่อเกาะลุงกินตลอดไป
ขอบคุณนะไอสัตว์เหมือนไอเกลเลยเย็ดเป็ด
<laughs>
ให้เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉั
ล่าสุดลุงเป็นเจ้าหญิง
น <laughs> เดี๋ยวไปฝึกงานกับลุง
เลอคุย มาดิ
คิดหนักคิดหนักคิดหนัก
มาดิ ตอนเนี้ยมันแบ่งการทำงานไอเนี่ยคือคือที่เนี่ยมันค่อนข้างวุ่นวายแล้วไอยู มันแบ่งการทำงานเป็นผู้ดูแลบ้าน
อืม
นึกภาพออกไหมคือสภาเรารับเข้ามาเสร็จใช่ไหมแล้วก็กองเป็นผู้ดูแลบ้านไปวันนั้นเจอเองอะ
ครับ
งานแรกเลยเคยเป็นผู้ดูแลบ้านไง
ใช่ครับ
พอเป็นผู้ดูแลบ้านมันต้องคอยช่วยเหลือเขาคอยคิดนู่นคิดนี่ได้เปรียบเสียเปรียบให้เขาใช่ไหม
อืม
ร้องไห้เลยไง
ทำไมอะครับ
อ้าว
เบะแตกเลย
มันตึงมันเครียดเหรอครับ
ติดเจอปัญหาไงเจอปัญหา และเองลองคิดสภาพดิ ที่เนี่ยแม่งมีแต่แบบดุดุโหดโหดอ่ะเองเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เราพูดคุยกับเขาในระดับหนึ่ง
หนูหนูเคยได้ได้ยินเรื่องเรื่องโกงเรื่องการ์ดนี่ที่แบบเขาคุยกันอ๋อ
พอ
ฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ
พอเข้าใจไหม
ไม่เข้าใจอะ
เคยเล่นบอร์ดเกมไหม
หนูเคยหนูเคย
เอ้ย
หนูเขาเข้าใจเกมการ์ด
แม่ฮุบ
มันคือการ์ดแต่อันเนี้ยมันคือการ์ดที่เอาไว้ใช้ย้อนแย้งกัน นึกภาพออกไหมใช่ก็เหมือนกับว่า
ก็ดีนะ มันสนามรบแล้วลงไพ่อะ
เหมือนกับว่าลุงอ่ะรวมเหตุผลประมาณสองปีอ่ะ มาสรุปอยู่ในการ์ดแต่ละใบเพื่อให้เขามีสิทธิ์ที่จะย้อนแย้งกันเอง อ่านึกนึกภาพออกไหมยู
ครับ
ประมาณนั้น แล้วก็ผลที่ได้ก็คือตามที่เราต้องการทุกอย่างก็คือเขาพูดคุยกันมากขึ้นเขา เจรจากันมากขึ้นเขาทุกอย่างมากขึ้นก็ดี
แต่แก๊งที่นี่เขาดูแบบดู get กว่าแก๊งฝั่งนู้นด้วยครับ
เก็ตยังไงอ่ะ
ในมุมหนูนะ หลายๆอย่างอ่ะแบบเราไม่ต้องชี้ให้เขาทุกอย่าง แต่แบบเขาเขา get ของเขาด้วยเขากันเองอ่ะลุงนึกออกปะ
เออ
แต่พอเป็นแก๊งฝั่งนู้นแบบหลายๆอย่างเราจะต้องแบบไปคอยชี้จุดให้เขายังต้องคอย spoil ให้เขาว่าอันนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อ่ะ
เอออันเนี้ยของเนี้ยมันอยู่ที่การเดินทางด้วยนะการเดินทางว่าเราจะปลูกฝังให้เขาคิดยังไง เอาง่ายๆนะเราลองคิดดูคนที่ไม่รู้จักกันมาอยู่ร่วมกันที่เดียวใช่ไหมกว่ามันจะทำให้เขาเห็นแนวทางที่เราต้องการได้อะ ให้เขาคิดเองเป็นอะ มันนาน มันนานมากเพราะถ้าเกิดว่าสมมติเขาเข้ามาใหม่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขาก็ไม่ไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดหรอก โอ้วันชิวๆสบาย
วันนี้ชิลใช่ไหมครับ
ๆชิวชิวชิว
ดีแล้วลุงอยู่กับพวกหนูลุงจะได้พักไง
ลุงแต่ที่ลุงไปบ้านกากินังเมื่อกี้ก็คือเขาจะตีกันเหรอครับ
เขาโดนปล้นไง คือเขาโดนปล้น
อ๋อแล้วแบบ แบบนี้คือการ์ดโกงการ์ดนี่ยังไงนะครับ
ไม่จำเป็นต้องใช้การ์ดครับเพราะว่ามันเป็นสัญญาที่ถูกระบุไว้แล้วว่าถ้าเกิดว่าเขาปล้นเขาพร้อมรับความเสียหาย ของทาง เอส เอ็ม ดี
อ๋อ
คือเขาไปปล้น เอส เอ็ม ดี เหรอครับหรือ เอส เอ็ม ดี มาปล้นเขา
เอสเอ็ม ดี มาปล้นเขาและ เอส เอ็ม ดี มีสัญญากับสภาอยู่
อ๋อ
เราร่างสัญญาขึ้นมาไงแล้วให้เขาเซ็นลงชื่อไว้แล้วก็ถ่ายเบอร์เขาไว้ แล้วก็ลงแฟ้มใน Discord พอเวลาเขามาเถียงเขาจะเราจะได้เอาสัญญาเนี่ยตบเขาประมาณนั้น
อืม
โอ้
ก็รับผลที่ตัวเองทำถูกไหมครับ
ถูก เราลองคิดดูถึงการกระทำนะทุกๆการกระทำอ่ะมันมีผลตามมาเสมอ เราทำได้แค่ช่วยให้มันเบาบางลงแต่ไม่ได้ช่วยกันทั้งหมด
ถูกต้อง
เพราะถ้าเกิดว่าเราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการกันเรื่องราวทั้งหมดอ่ะ มันจะทำให้เขาสะสมความไม่พอใจ ดูอย่างจุนสิวันๆไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
<laughs> ทำหนูก็ตกปลาไง
หาแต่ผู้ชาย
ตกปลาก็บ่น ยิงเดี๋ยวผู้ชายก็บ่น พอมาอยู่ด้วยก็หนีไปดูซีรีส์
อะไรโอ้ให้พักบ้างเถอะ
แล้วพูด
น่ะ
มึงให้กูพักบ้างเฮ้ยซี
ความจริงทุกเรื่องแบบ
ทำไมคะพี่สวน
พูดความจริงแบบเนี้ยทุกเรื่องไม่ได้นะจุน
เออ
โทษทีโทษที
พร้อม
บางทีคนก็ต้องการเวลาพัก
คือพร้อมๆกัน
ยืนเรียงกันสามคนแบบเนี้ยหนูยิงทิ้งแบบทิกแท็กโทรเลยนะคะ
เออ เออ
ช่วยเก็บสปาร์ต้าด้วยนะ มึงยืนเรียงกันสามคนแบบเนี้ยเดี๋ยวกูยิงแบบทิกแท็กทอนะ
<laughs>
ถ้ายิงแบบทิกแท็กโทมาระวังจะโดนสวนด้วยพุทโธธัมโมสังโฆนะ
ใช่
พระธิดาเป็นคริสต์อะครับ
ขออนุญาตตัดเน็ตพี่ยู
แต่ถ้าเกิดว่าพุทโธสังโฆไม่ได้ผลเดี๋ยวมึงจะเจอสังคังกูป้ายหน้า
พระบิดาพระบุตรและพระจิตนะ สารนังคัจฉามิ
สาธุครับ
ธัมมังสรณังคัจฉา มิ
สาธุ
สังฆังสรณังคัจฉา
อินไว้
มิ เฮ้
สาธุ
ย มีอินแล้วก็มีจันใช่ไหมลุง
เออคนละเรื่องหรือเปล่าไอ้จุนนั่นคุณจันคะ ช่วยเอาน้ำแข็งมาถูหลังทีค่ะ
อุ้ย
<laughs>
<laughs> เมืองนี้มันช่างเงียบสงบจริงๆ แล้วยูมันไปไหนของมันอ่ะ
ใครครับ
นี่ไง
อยู่ข้างๆลุงไง
น่ารัก
ไม่ยูนะ
อยู่หน้า
อ๋อ เห็นอยู่กับน้องอะครับ
เห็น ใช่เห็นว่าจะไปเก็บเห็ดแต่ไม่รู้ไปไปหรือเปล่า มีใครอีกลุงมีใครอีก
มาเราไปทัวร์เราไปทัวร์บ้านแก๊งแต่ละหลังดีกว่า
on tour เหรอครับ
ถูก
ว้าวหนูชอบมากเลยครับ หนูหนูอยากจะมีแฟนแบบ
หนูไม่ขับหนูไม่ขับ
บ้าน
บ้านละคน
หลังละคนอย่างนี้ได้ไหมครับลุง
สิครับ
หลังละคนเหรอ
ใช่ คือหนูไม่อยากไปนอนโรงพยาบาลให้เสียตังค์สองร้อยอะครับ
ใช่ นอนก็นอนบ้านบ้านของเขา
อ่ะ จุนอย่ายืนข้างบนดีกว่าเพราะว่าลุงจะเหิน
พี่ยูเท่ากับว่าเราก็ต้องมีเจ็ดคนหรือเปล่า
ได้เลย
เจ็ดคนก็เจ็ดวัน
พังเลยนะไส้พังเลยนะบอกไว้ก่อนนะ
เราเลยเหรอ งั้นเป็นใจรักดีกว่าครับ
ไม่พี่อยู่คนเดียว ไม่พี่อยู่คนเดียวจะรักปวดหัวไม่เอาไม่เอา
งั้นเป็น งั้นเป็นใจรักดีกว่าครับที่ที่แบบ
ไม่เป็นไรครับ
นี่นี่นี่
หนู หนูนอนโรงพยาบาลได้
อันนี้น้องใหม่ไฟแรงเลยเดี๋ยวลุงพาไปเจอ
อะไรครับ น้องใหม่ไฟแรงเหรอครับ
ใช่เพิ่งเข้ามาไม่กี่เดือนแต่ได้บ้านอ่ะ
เวอร์มาก
ลุกกี้เหรอครับ
ถูกต้อง หรือกสิกรของวอซิตี้
ทำไมครับ
สุดเขียว
อ่ะเดี๋ยวเองดูไอชุดเขาเองแล้วกัน